All-new Honda HR-V 2021 ใหม่ หรืออีกชื่อหนึ่งว่า Honda Vezel ที่ขายในตลาดประเทศญี่ปุ่น ได้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นเจเนอเรชั่นที่ 2 โดยมีดีไซน์ใหม่ทั้งหมดตามสไตล์รถ SUV กับความเป็นสปอร์ตคูเป้ที่ผสมผสานอย่างกลมกลืนให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ และออกแบบกระจังหน้าใหม่ตั้งใจทำให้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ทางด้านขุมพลังของ Honda HR-V หรือ Vezel 2021 ใหม่ จะถูกติดตั้งเครื่องยนต์ไฮบริด e:HEV ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร i-VTEC และมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวน 2 ตัว ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 3 แบบ คือ Normal, Sport และ Econ อีกทั้งยังมีรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ Real Time AWD ให้เลือกอีกด้วย All-new Honda HR-V 2021 ใหม่ ในเวอร์ชันญี่ปุ่นจะมีรุ่นให้เลือกทั้งหมด 4 รุ่นประกอบด้วย รุ่น G เครื่องยนต์เบนซิน และอีก 3 รุ่นจะเป็นรุ่น e:HEV โดยทุกรุ่นจะมีให้เลือกขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า และขับเคลื่อน 4 ล้อ ยกเว้นรุ่น e:HEV Play ที่มีเฉพาะรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น ดีไซน์ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกถึงการออกแบบภายในอย่างพิถีพิถันตามแนวคิด HIM Human Machine Interface แผงม่านวัดและเครื่องเสียงจัดวางในตำแหน่งที่มองเห็นได้ง่าย รอบๆมุมมองของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังจัดวางสวิตช์ให้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถเข้าถึงได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่รบกวนการนั่งของผู้ขับขี่ และสามารถขับขี่ได้อย่างราบรื่น มาพร้อมกับหลังคากระจกพาโนรามิกที่สามารถเปิดรับอากาศภายนอก และคอนโซลหน้ามีการใช้วัสดุบุนุ่มพร้อมด้วยช่องแอร์ที่มีดีไซน์อย่างกลมกลืน เสริมด้วยความทันสมัย ด้วยไฟเพดานแบบสัมผัส และประตูท้ายสามารถเปิดปิดได้ด้วยไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี ยังมาพร้อมกับการเชื่อมต่อ Honda Connect ที่ทำงานผ่านหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบลอยตัวเหนือแผงคอนโซล เสริมด้วยฟังก์ชัน Automatic Map Update Service ที่สามารถอัปเดตแผนที่แบบอัตโนมัติได้ อีกทั้งยังถูกติดตั้งระบบ Honda Digital Key ที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนเป็นกุญแจเพื่อล็อกและปลดล็อกได้อีกด้วย ในเวอร์ชั่นญี่ปุ่นมีการติดตั้งระบบความปลอดภัย Honda Sixth Sense ที่ปรับปรุงการทำงานขึ้นจากรุ่นก่อน มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control ที่สามารถทำงานขณะรถติดได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงระบบป้องกันการชนด้านหน้า Collision Mitigation Braking ระบบประคองรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Support System และระบบอ่านป้ายจราจร เป็นต้น ทั้งนี้ All New Honda HR-V หรือ Honda Vezel 2021 จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไป ถ้าชอบคลิปนี้กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ